สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะค่ะหวัดดี FC สุผู้สุคนเนาะค่ะกำลังที่ติดตามชมอยู่เนาะค่ะมื้อนี้ก็วันที่20แล้วเนาะค่ะเหลือ5-6มื้อเนาะค่ะก็แม่นมื้องานค่ะบอกบุญไว้เนาะค่ะวันที่25มีนานะคะ
ครับผม
ให้ว่าบวชชีพราหมณ์วันที่26งานบวงสรวงใหญ่นะคะมีหมอลำทองแปนพร้อมกับหมอลำหัสดีเนาะค่ะกลางเว็นกลางคืนก็มีมหรสพครบงานก็คือสาธิตทองจันทร์ ลุงโหลดเพชรธงชัยนะคะทีมงานลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์ของ แม่ครูนะคะหอมหวนเทพรุ่งเรืองค่ะก็ มาได้นะคะหรือว่าผู้ใดสิมาเฮ็ดโรงทานนะคะแกงมาก่อนก็ได้นะคะเป็นงานใหญ่นะคะ กลางเว็นกลางคืนหมดมื้อหมดคืนว่าเถาะไป <laughs> ขาเหียนจองหน้าร้านเลย <laughs> เออ
ไปหาใส่ อยากหาซื้อสุดอีกติ
บ่
เออ
หาซื้อชุดแล้วก็สาดกับหมอน
เออ เออ เตรียมสาดกับหมอนไว้เถานอน <laughs> นอนเฝ้าหมอลำ <laughs> ค่ะมีหลายอย่างนะคะแล้วก็ ค่ะเพิ่นกำลังสิเฮ็ดอิหยังก็ผ้าป่าลอยฟ้าค่ะ
จ้ะ
ให้ช่างเสยมอบหมายให้ช่างเสยจัดการให้นะคะมีผ้าป่าลอยฟ้าผู้ใดอยาก มาร่วมบุญถือว่าเป็นงานใหญ่นะคะฉลองศาลาการประเรียนพร้อมกับ ฉลองท้าวกุเวรนะคะที่เฮ็ดให้ว่าเสร็จสิ้นแล้วเนาะค่ะค่ะคือวันที่26มีนานะคะ26มีนาค่ะมาเสริมบารมีนำเนาะค่ะหรือว่ามาขอโชคขอลาภขอพรจากองค์ปู่มื้อนั้นเพิ่นก็อาจจะลงมาหลายอยู่เนาะค่ะค่ะเทพไทยเทวา ทุกพระองค์ค่ะเพิ่นรับรู้ว่าสายบุญที่ได้ร่วมสร้างกับแม่ครูได้เฮ็ดได้สร้างร่วมกันนะคะ มาอนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันนะคะ ค่ะมื้อนี้ก็มีสายบุญหลายผู้หลายคนเนาะค่ะเพิ่นร่วมบุญมาอันนี้ก็นางชาลินีมะละพันธ์นะคะถวายปู่500พร้อมกับพวงมาลัยค่ะแล้วก็ทีมงานของ เรื่องของไอ้เอกนำเนาะค่ะเอกวันค่ะแล้วก็ยิ้มค่ะที่ฝากร่วมบุญมาแม่ครูขอขอบบุญขอบคุณหลายๆนะคะ
นะ เพิ่นเขาจะโอนมาบ่หันมันก็เลย
ค่ะ ผู้เพิ่งโอนมาก็มีนะคะเพิ่นได้อาหารกลางวันก็มี ค่ะหลายคาบเนาะค่ะซั่วสิเอาได้ <laughs> จักรอบค่ะ อ่ะนิมนต์ปู่ก่อน
อันนี้รวมเป็นเจ้า
ร่วมเป็นเจ้าภาพบายศรีนะคะ
ค่ะอัน แล้วก็ให้แม่ครู 1,000ให้นากน้อยกับวันผู้ละ500
โอ้อยู่ในนี้แม่นบ่
ค่ะ
เป็นเงอะ
คุณวัฒนา
กิตชัย
จิตชัย
โอ้นางวัฒนากิตตชัยนะ เออมา เนื้อมนต์ปู่ตาปู่คือพระค้าปู่ผู้ปู่บุคุมจะคือเจ้าช้างเจ้าวาเจ้าท้องสักการะบูชาเทพไทยคือวาทุกพระองค์ วันนี้วันที่ชาวใช่ไหมบอกเสืออึ
ครับปู่
ชาวเหรอ
ครับ
ชาวแปลว่าอะไร
320จ้ะปู่
บอกเป็นกันแค่เนาะ เข้าใจตรงกันเนาะ มือนี่ส่วนเก่ามอไก่มาเดี๋ยวนะ วันนี้วันที่20วันที่ชาว5และชาว6กำลังจะตามมาเร็วๆนี้ ไม่นานเกินรอ คือได้ฉลองศาลาการประเรียนพร้อมกับเบิกเนตรเช้ากุเวนองค์คือไพคือว่า ให้ลูกร้านได้มาสักการะบูชาเทพไทยคือว่าทุกพระองค์วันที่ชาว6องค์เทพไทยคือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพิ่นถือขึ้นมา อำนวยอวยพร มารับ คือลูกร้านได้คือบายคือ มือบายคือเทพบายคือพรมมือร้ายถึงร้ายอย่างพร้อมกับผลหมากรากใหม่ ถึงดื้อ จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ไม่นานเกินหรอก มา เห็นบ่ พอได้ผ้าลูกผ้าร้านได้คือเดือดขังได้คุ้มนำบอได้กอข้าราได้ขังบุญห่วมกัน ห่วมชาติกัน ชาตินี้ได้เกิดมาเป็นคนชาตินี้ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ทุกชั้นจะลำบากก่อนจะได้เกิดมาเป็นคน เพราะฉะนั้นในเมื่อเราเกิดมาเป็นคนแล้ว มือแขนมือขามือหูมือตามือปากมือดังแล้วก็มือจมูกพอ เพราะฉะนั้น ต้องมีความคิดความอ่าน ต้องรู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดี หูจักว่าอันใดดี อันใดชั่วอันใดผิดอันใดถูก ให้มีจิตเป็นธรรม อยากมีบารมี อยากมีอำนาจ อยากมีวาสนา เราก็ต้องสร้างแล้วก็ถูก สร้างบารมีก่อน ว่าไม่ว่าร้องร้องบอกจากมากเป็นดวงไม่ได้ คนเราถ้าไม่มีบุญบารมี บ่ได้สร้างความดี ผู้ใดถึงนับถือผู้ใดถึงน้อมรับไป ความคิดก็คิดไม่ได้บางคนคิดไม่ได้แต่อยากเป็นใหญ่เป็นโต เป็นง่ายไปแล้วมันไม่มีใครนับถือเพราะการกระทำของเราความคิดของเราไม่ได้ดีความคิดกับว่าดี เอาเปรียบเอารัดเห็นแก่ตัว ร้ายคืนร้ายอย่าง นี่แหละเกิดมาเป็นคนคำว่าคนแต่มันแตกต่างอยู่ที่ความคิด อยู่ที่ปัญญา
ปัญญาคนเกิดไม่เหมือนกัน ผู้ละคนก็ชั่วชั่วก็จะหน่อยจนเฒ่า บ่มีความคิดความอ่านตายถึงก็คือไปเผาตายถึงก็คือบ่มีความดีนะเกิดขึ้นมาบ่เคยเห็นเคยค่ะ เขาพาเขาวัดเขาว่า บ่จะเคยบ่จะค่ะ มือมาเปิดจังค่ะ เมื่อนรก บ่ได้เอาไว้ค่ะใครคนอื่นนะเมืองนรกคนชั่วนะลูกนะคนที่ทำความผิดคนที่ทำไม่ดี เดี๋ยวนี้กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ พอทางให้ทางคือกำลังจะสร้างแดนนรกเมื่อเข้าพ่อกลับไปเบิ่งแล้วคุ้มนรกมันจะขยายออกขยายออกมันจะเป็นวงกว้าง ไม่ได้คับได้แคบนะ จะเงินขยายออกแค่คือจะหุบเขา แต่จะขยายออกเพราะคนทำกรรมเยอะ คนทำความชั่วร้ายความคิดคนคู่มือ บ่มือขึ้นมือทำเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ ขาร่างฟันแทงอยากได้ของคนอื่นมาเป็นของตัวเองบางสิ่งบางอย่างสิ่งที่ไม่ใช่ของเราก็ไม่ต้องเอาเอาไปแล้วมันก็ไปทุกข์ทิพหาย มันบ่ดีมันหอนมันห้อนเพื่อให้ครอบครัว เดือดร้อนเข้าใจไหมลูก
ใจครับปู่
เพราะฉะนั้นลูกร้านต้องรู้จักพินิจพิจารณาต้องรู้จักแยกแยะเข้าใจไหม นี่แหละ การบริหารงาน ก่อนถือไปได้มาได้ก็ต้องมีผู้นำผู้นำต้องเข้มแข็งต้องกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ เพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาได้ต้องมีผู้นำ คือพอผ้าคือผ้าค่ะ เป็นงั้นลูกร้านคือจันลงได้เป็นงั้นแม่คู่คือได้ผ้าลูกผ้าร้านเถอะ เพราะความเชื่อและศรัทธาและการกระทำไม่ใช่แต่คำพูด ผู้ละคนมือจะเว้าได้การกระทำทำไม่ได้แล้วใครจะไปเชื่อถือ มันเป็นแค่อย่างนั้นไม่ใช่เอาแต่ความคิดตัวเอง เห็นแก่ได้เห็นแก่ตัว กูก็ถือเรียกกูเข้าทัดท่า เข้ากูกะกูก็อยากบ้างป่ะ ไม่เป็นไรเพราะไม่ได้บังคับใคร มันอยู่ที่บุญถึงทางมันอยู่ที่การกระทำเราจะได้ไม่ได้บางคนถึงไม่ได้ก็ทำเพราะเกิดจากจิตเกิดจากใจ เอาแต่ถึงดีๆถึงงั้นไม่ดีก็ตัดออกไปลูก ต้องรู้จักพัฒนาตัวเองนะลูกนะเพราะฉะนั้นให้หูจักแก่ การชื่อคือกัน การซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็เหมือนกัน มีได้แล้วก็มีเชื้อต้องมีสติก่อนจะมีสตังค์ จะทำอะไรก็ช่างถ้าบุญเรามายังไม่ถึง ชื่อไปเขาได้กำมือเท่านั้นนะลูก มันเป็นจังค่ะ เพิ่นเป็นยังเพิ่นคือใหญ่เพิ่นคือมีเงินแสนเงินล้านเพิ่นคือมีเงินมือข้างบ้านหลังไงก็บุญถึงทานไงลูกบุญถึงทานเรา ไม่ถึงเขาบุญถึงทานเรามายังไม่ถึงเพราะฉะนั้น ต้องรู้จักสะสมทางบุญบางคือมันกับว่าเกิดแห่งถึงท่านตา แต่ก็ต้องสร้างไปเรื่อยๆว่าไม่ว่ากูเฮ็ดมือนี่กูคือได้มือแรกมันเปลี่ยนไปว่าได้ เพราะฉะนั้น จงพิจารณามือนี่กับว่าชื่อข้าวแล้วมือข้าว ไปเรื่อยๆชื่อมีคนกับไปเรื่อยๆมันว่ามันเป็นเรื่องน้อยลงหรือเท่าไปนาหรือต้องใช้ความคิดปัญญากับของ มือนี่ อายุอาจจะ49แต่ ปีหน้า50บักเสือ
ครับปู่
มันว่าถอยว่ามันขึ้นไปเรื่อยๆอายุคน อย่าว่าแต่เขาขี่รถไปตลอดแล้วบักเสือ
ครับปู่
ไอ้นั่นก็ก่อยคือกัน ได้หลงตัวเองว่าจะว่าจะสวยนะ จังว่าเหี่ยวไปหนา คือบอกให้นะ
จ้า
นายอีนางแตงโมก็เหมือนกัน
จ้าปู่
อย่าคิดว่าตัวเองจะสวยขนาดนั้นนะ
จ้า
แก่ไปเรื่อยเข้าใจไหม
จ้า
ยิ้มก็เหมือนกัน วันนี้ยิ้มอาจจะหล่อ มือวันหนายิ้มอาจจะเหี่ยวคือกัน เคยปากบานจังนั้นกับบานคือเก่าแล้วลูกเด้อบานไปหนาแล้วลูกบอกลงได้ลูกเด้อ
ครับปู่
เพราะฉะนั้นนี่แหละอะไรไม่มีสิ่งจีรังและยั่งยืนอันคือยั่งยืนได้คืออย่างหูจักบ่ลูก อีนั่งขายเหี่ย
จ้า
เหี่ยนก็คือเก่าค่ะ บ่เปลี่ยนแปลงแล้วลูก
แห่งเขาแห่
บ่เงาขึ้นแล้วลูก
งเขาแห่งเหียนลงติปู่
เหี่ยนคือเก่าอันนี้แหละคือความจีรังและยั่งยืนของขาเหี่ยน เนาะ
จ้า
แต่ว่ามันช่วยไปหนาเด้อ เข้าไปหนาเด้อนะคะเหี่ย
จ้า
พยายามเด้อเด้อจะใช้ผัวหลายลูก มือนี่เขาอาจหักเข้า มือหน้าเขาอาจสิปาได้เนาะ
จ้า
เนี่ยของกันแหละ เอาความจริงได้เรื่อง
ครับปู่
อย่าหลงตัวเองนะอย่าคิดว่าตัวเองสวยเลือกได้ไม่ใช่นะลูกนะ คนเรามันเปลี่ยนแปลงทุกวันเข้าใจว่า
จ้า
มันเปลี่ยนแปลงไป เพราะฉะนั้นลูกร้านต้องใช้สติปัญ